สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า ติ๊กต็อก Channel หนึ่งเก้าแปดสี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่ป้าได้บอกเลยว่าเราจะมาเปรียบเทียบสองตัวนี้ค่ะอ่านะคะสองตัวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัว Jovina นะคะของน้องแกมกี้เนาะซึ่งป้าก็จะใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะ ซึ่งใช้ดีมากหมดแล้วอะใช้ดีนะคะแล้วก็ตัวใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ก็คือตัว โฟร์ ยู ทู Excellent Skin นะคะ Full Coverage Foundation ซึ่งไอตัวนี้มันดีอยู่แล้ว เราก็เลยอยากให้ไอตัวที่ได้มาตรฐานดีงามเนี่ยมาเปรียบเทียบดูซิว่าเอออะไรมันจะยังไง เพราะว่าเขาดีอะเนาะเราก็เลยอยากรู้ว่าอันนี้มันจะดีถ้าเทียบกันแล้วมันจะอะไรยังไงนะคะ เราก็เลยต้องขอยืมน้องมาเปรียบเทียบหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยจะแบบมาว่าน้องดีไม่ดีอะไรยังไงนะคะ ก็จะมาเปรียบเทียบกันหน่อยว่าเออมันจะดีเทียบเท่าตัวนี้ไหมหรือยังไงนะคะ ซึ่งราคามันก็พอๆกันเอาตรงๆนะคะ ก็เลยแบบว่ามันไม่ต่างกันมาก ปริมาณไม่ได้ต่างกันมาก ก็เลยอยากจะรู้นะตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูการรีวิวเปรียบเทียบของป้าเลยค่ะ ป้าย มาค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงสกินแคร์กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งไปเลยนะคะ ป้าจะลงสกินแคร์ที่แบบป้าใช้แบบ routine เนาะเป็นประจำนะคะอ๋อหยดหยดหยด หยดลงจมูกนะ
การเตรียมผิวก็คือใช้เวลานะคะทุกคนแต่มันก็ต้องเตรียมนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เตรียมผิวให้ดีแล้วแบบผลิตภัณฑ์ก็ออกมาไม่โอเคก็อาจจะเป็นที่เพราะเราเตรียมผิวไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องเตรียมผิวให้ดีป้าก็เลยใช้ไปเลยนะคะสามสิ่งสามอย่างนี้นะคะซึ่งมันไม่ได้หนักหน้ามากเกินไปสำหรับคนที่ผิวผสมนะโอเคใช้เยอะเลยนะคะเหล่านี้นะอันนี้คือใช้หมดเป็นแบบเป็นสิบขวดแล้วอันนี้เนี่ยสี่ห้าขวดแล้วนะคะสำหรับอันนี้เป็นเทอรี่เนาะ เนี่ยเทอรี่ดอกดาราอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีงามสามคนนี้คือดีนะคะโอเคนะคะซึมเข้าผงเข้าผิวแล้วต่อไปเป็นครีมกันแดดลุยเลยนะคะสองข้อนิ้ว โอ้ยกว่าจะเตรียมผิวหน้าเสร็จทุกคน เรียบร้อยนะคะตอนแรกก็อยากแบบว่าเออปล่อยผมให้มันดูแบบเยาวๆสวยๆอะไรอย่างงี้เนาะไม่ไหวทุกคนมองตรงก็คือร้อนจริงๆนะคะ เออนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้แอร์มันเย็นกว่านี้ก่อน <laughs> โอเคนะคะ ประมาณนี้มาเรามาลุยกันเลยนะจ๊ะ
จะใช้ตัว Jovina นะคะ Jovina จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคนนี้เนาะ Jovina นะป้าจะทำการลงรองพื้นในส่วนของ Jovina ด้านซ้ายมือเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะทุกคนลุยเลยนะคะ โดยเราจะใช้ฟองน้ำเด้อนะจ๊ะ อืม ซูมกันไป
Jovina นี่คือเขาใช้ดีอยู่แล้วนะคะทุกคนคือดีดีดีมากแล้วก็สีศูนย์สองนี่คือแบบเข้ากับสีผิวป้าแบบดีงามบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นขวัญใจของป้าซื้อมาประมาณ สามสี่ ขวดแล้วก็คือดีจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะนำมาเทียบนะคะคือคือของมันดีอ่ะพอมันดีปุ๊บเราอยากจะรู้ว่าเออไอไอตัวที่เราแบบใช้ใหม่หรือทดลองใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อใหม่เนี่ยมันจะดีไหมเราก็เลยอยากที่จะเทียบกับอะไรคะของที่มันดีอยู่แล้วนะคะไม่มีอะไรมากเลยนะคะหรือมีความต่างกันอะไรยังไงเนี่ยนะคะเนาะเนี่ย เสร็จแล้ว Jovina ครึ่งหน้าของป้านะคะ ซึ่ง Jovina ก็จะแบบ
นะคะปกปิดได้ในระดับที่ดีเลยก็คืออาจจะไม่แบบว่า full coverage อะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็คือเนี่ย เห็นไหมคะกริบนะคะอันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะไม่พูดมากเพราะว่าเขาดีอยู่แล้วนะคะเราจะไปตัวนี้เลยที่เราจะมาเทียบด้วยนะคะก็คือตัว โฟร์ ยู ทู นะคะ โฟร์ ยู ทู เนาะ
ซึ่งก็มีคลิปเต็มของเขาไปแล้วนะคะแต่อันนี้เราจะมาเปรียบเทียบดูว่าเอออะไรยังไงเนาะเดี๋ยวป้าหยดหลัง หลังข้อมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ในส่วนของทางอื่นเนาะจะไม่ปนกันประมาณตรงนี้นะคะอ่ะ ไปเลยป้าจะบอกว่าไอ้คลิปที่ป้ารีวิวเฉพาะตัวตัวเนี้ย โฟร์ ยู ทู อ่ะป้าใช้มืออ่ะซึ่งมันก็เกลี่ยเกลี่ยได้แต่ว่าจะบอกว่าฟองน้ำเกลี่ยดีกว่ามาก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 เลยนะทุกคนแนะนำเลยนะใครแบบว่าจะใช้ โฟร์ ยู ทู ตัวนี้นะคะใช้ฟองน้ำทุกคนดีมากเกลี่ยดีงานผิวโอเคเลยนะคะ เนี่ย ดีเลยซึ่งความเป็นเนื้อของเอ่อตัว โฟร์ ยู ทู เนี่ยมันจะ matte กว่านะทุกคน มันจะให้ความแบบ matte กว่านะมันจะไม่ชุ่มชื้นเท่าตัว Jovina นะคะอันเนี้ยตามแบบว่าความรู้สึกที่แบบทาลงไปเนี่ยนะคะจะไม่แบบว่าชุ่มเท่า Jovina จะมีความ matte นะคะแล้วก็มีความเบาความเบารู้สึกว่าเอ่อ โฟร์ ยู ทู จะเบากว่านิดนึงนะคะทุกคนนิดนึงนะคะไม่ได้แบบเยอะมากแต่อย่างใดเนาะขอกระจกนิดนึงนะเพราะว่า จะได้ดูความเนียนของมัน
โอเคนะคะเราก็ขอย้ำแค่ตรงนี้นิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นเป็นสิวที่กำลังจะเป่ง เห็นไหมคะความเป่งก็ประมาณนี้ทุกคนความกริบคือยังไงคะ ต่างไหม เดี๋ยวป้าไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะไปแล้ว มาแล้วค่ะทุกคนไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็นะคะอันนี้ก็แบบลงแบบว่าแค่แบบแป้งฝุ่นศรีจันทร์ translucent เท่านั้นนะคะอ่ะเรามาย้ำกันอีกทีนะคะซ้ายมือของป้าจะเป็น Jovina นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ โฟร์ ยู ทู Excellent Skin นะคะก็เดี๋ยวเราจะมานะคะทดสอบกันทั้งวันนะคะว่าอะไรจะคุมมันกว่ากันอะไรยังไงตกลงตกล่องไหมตามที่เป็นแบบว่าร่องใต้ตาป้าอะไรอย่างนี้นะรวมถึงเป็นคราบไหมนะคะอันนี้ก็ประมาณนี้โดยรวมแล้วนะคะสองตัวนี้บอกตรงว่านะคะดีแบบพอๆกันเลยเนาะเนี่ย โฟร์ ยู ทู พอลงด้วยฟองน้ำก็คือแบบเนียนกริบเลิศมากเลยทุกคนนะคะแล้วเบื้องต้นเนี่ยไม่ตกร่องนะคะงานผิวได้แบบโอเคเลยอันนี้ก็คือไม่ได้ทาไฮไลท์เหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ได้ทาไฮไลท์ก็ยังมีความแบบ glow อยู่นะโอ้นะคะทุกคนอืมดีงามนะคะแต่ว่าระหว่างวันจะเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดตอนกลางค่ำกลางคืนไปมันจะเยิ้มไหมมันจะอะไรยังไงอะไรของมันกว่ากันนั่นคือสิ่งที่ป้าอยากจะรู้นะคะงั้นก็เดี๋ยวป้าไปใช้ชีวิตก่อนแล้วมาเจอกันตอนสรุปทีเดียวเลยนะจ๊ะบ๊ายบายเป็นไง สดใสดีงามทั้งคู่ ไปเดียว
อ้าวค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองยี่สิบนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกเวลาอันเนี้ยเป็นแบบว่าผิวที่แบบ อยู่ตามแสงธรรมชาติเนาะดูดิข้างนอกนะคะ ดีงามทั้งคู่เลยอะทั้ง Jovina แล้วก็ในส่วนของ โฟร์ ยู ทู เลยอะทุกคน เนี่ยอย่างที่ป้าบอกนะ ป้าไม่ได้ใช้ไฮไลท์นะจ๊ะทุกคนมีความ glow ดีงามปกปิด ดีนะคะ แต่ว่า ทั้งวันมันจะดีไหมนี่คือประเด็นเนาะเดี๋ยวป้าก็จะไปใช้ชีวิตทั้งวันแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนสรุปผลนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันไปแล้วบ๊ายบาย
หูร้อนมากคือร้อนจักแร้เปียกมากวันนี้ คิดว่าน่าจะทดสอบได้แบบอย่างดีเลยนะคะ แม้ว่าจะอยู่บ้านก็ตาม เพราะว่าเราไม่ได้เปิดแอร์นะคะอ่ะโอเคไปแล้วค่ะ
ทุกคนคะผ่านไปแล้วสองชั่วโมงพอดีเลยนะคะ เราก็จะมาดูผิวกันนะคะ ว่าสองชั่วโมงเนี่ยสองตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะพอดีว่าป้าได้ออกมาทำธุระข้างนอกพอดีเนาะแล้วก็มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าสองชั่วโมง น้ำมันมันจะออกมานิดนึงเนาะยังไม่เยอะมากนะคะทำให้ผิวมันรู้สึกแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะยังไม่ได้มันแบบเยิ้มนะคะ ซึ่ง นะคะ ก็โอเคทั้งคู่นะคะ ตอนนี้เหมือนมันกลืนเป็นแบบเหมือนรองพื้นตัวเดียวกันเลยเนาะดูสิคะ เหมือนมากนะคะ เหมือนเหมือนเป็นรองพื้นตัวเดียวกันเลยอะถ้าไม่บอกว่าเออซ้ายมือเป็น Jovina ขวามือเป็น โฟร์ ยู ทู ก็แบบดูไม่ออกเลยเนาะเดี๋ยวมาเจอกันตอนสรุปนะคะ เดี๋ยวป้าไปทำธุระก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
มาค่ะทุกคนพร้อมแล้วนะคะ แม้ว่าวันนี้นะคะจะทดสอบทิ้งความมันได้ไม่ถึงหกชั่วโมงอ๋อไม่ถึงแปดชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็คือได้หกชั่วโมงเท่านั้นเนาะเพราะว่าไม่ไหวแล้ววันนี้คือร้อนมากนะคะแล้วก็ป้าก็อยู่บ้านที่ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความมันมันพร้อมแล้ว เราก็จะไม่รอช้าเนาะเราก็ทำการสรุปผลเลยดีกว่านะคะ ก็เบื้องต้นนะคะในเรื่องของการตกร่องใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางฝั่งของทั้งเอ่อ โฟร์ ยู ทู นะคะ แล้วก็ Jovina นะคะ ไม่ได้ตกแบบต่างกันเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการเป็นคราบนะคะ เนี่ยใช้ฟองน้ำกับตัว โฟร์ ยู ทู อ่ะ คือจะบอกว่าไม่คือกลืนผิวอะทุกคน เราเราหาได้แล้วว่าแบบว่า เออ จากการใช้มือนะคะ ทุกคนให้ใช้ฟองน้ำอ่ะ อืม คือไม่เป็นคราบ ไม่เป็นคราบมากอ่ะ เป็นแต่ว่าแบบ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ คือแบบมันจะมีในส่วนที่แบบว่าป้าเป็นแบบว่ารูขุมขนเนาะ มันก็จะมีบ้างนะคะ นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ แต่ว่ามองตรงว่ายังแบบโอเคอยู่นะคะ รวมถึงของ Jovina ด้วยเนาะ ก็ยังได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูในเรื่องของความคุมมันกันเลยนะคะ ก็ป้าจะซับมันในส่วนของด้าน Jovina ไปเลยนะคะ เนาะ เพราะว่า Jovina เขาจะเป็นตัวแบบ ตัวยืนพื้นนะคะ ตัวยืนพื้นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ คือแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเออมันมากมันน้อยอะไรคือปกติธรรมดา แต่ว่าเบื้องต้นอะไอ้ไอ้คลิปเดี่ยวๆของตัว โฟร์ ยู ทู อะค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบมันโดยแบบปกตินะ คือไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าไม่คุมมันเลยคุมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าโอ้ยคุมจนแบบไม่มีน้ำมันออกมาเลย แบบโอ้โหไม่ว่าอากาศจะร้อนสักแค่ไหนอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะ ยังไงมันก็มีออกมานะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนผิวผสมเด้อนะคะคางนี่แหละชัดเจนเปลี่ยนแน่ๆนะคะอืมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Jovina เนาะอ่านะคะ เนี่ย ก็จะประมาณแบบแผ่น เนี่ยเกือบแผ่น เนี่ยโดยปกติของป้านะ ถ้าแบบไม่ได้มันขนาดนั้นก็จะแบบเกือบแผ่น อันนี้คือทิ้งไว้หกชั่วโมงอ่ะ มันก็จะแบบไม่ไม่เท่าแปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงเนาะ มันก็จะประมาณนี้ไม่เต็มแผ่นมากนะคะ แต่ก็คือแบบว่าเนี่ยเกือบเต็มนะคะเนาะ อันนี้คือในส่วนของ Jovina ซับแล้วก็คือดีนะอ่ะต่อไปเรามาดูกันในส่วนของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ที่เขาบอกว่าคุมมันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ก็เราก็ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก เอาตรงๆมันไม่ได้นะทุกคนนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ หน้าเราจะเป็นอย่างอื่นก่อน ยิ่งแบบว่าป้าอายุสามสิบแปดแล้วอะเนาะ การที่แบบว่าไม่รีบล้างเครื่องสำอางออกนี่คือสิวอุดตันบานแบบเขาเรียกว่าเยอะเลยนะ อันนี้เคยแล้วนะคะ สมัยเป็นวัยรุ่นนะ ยี่สิบแบบกว่าๆแล้วแบบว่าปาร์ตี้ไง สายปาร์ตี้ไง ปาร์ตี้เสร็จเราก็นอนไง เออ นะคะ แล้วก็แบบลืมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ สิวอุดตันเนี่ย ที่เป็นมหาสงคราม มหากาพย์ของป้าอยู่เนี่ย ก็คือมาจากนี่แหละ จากการที่แบบไม่ยอมแบบว่า คลีนนะคะ ผิว แบบเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม อุ้ย นะคะ อ่ะ พูดไปเยอะออกออกนอกเรื่อง มาดูกันนะคะ ก็เอาตรงๆนะ ตอนที่เอ่อทำการซับหน้ามันอะความรู้สึกคือรู้สึกว่าฝั่งเนี้ย มันมันซับเอาน้ำมันขึ้นมาได้น้อยกว่า เหมือนรู้สึกว่าด้าน โฟร์ ยู ทู อะจะแบบมันน้อยกว่าหน่อยนะคะ เนี่ยเนี่ย ถ้าถ้าจะดูความโปร่งของตัวแผ่นกระดาษซับอะ อันเนี้ยมันจะดูแบบโปร่งใสมากกว่า ก็แสดงว่าน้ำมันอะมันเยอะกว่าเนาะ ด้านเนี้ยมันวงกว้างกว่าหน่อยก็จริง แต่ว่าตรงส่วนของตรงเนี้ยน้ำมันมันไม่ได้แบบ คือแผ่นกระดาษกระดาษมันไม่ได้แบบโปร่งเท่าตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาที่ความรู้สึกนะคะ แล้วก็จากตรงนี้ที่แบบแม้ว่าตรงนี้จะแผ่นกว้างกว่า แต่เนื่องจากในส่วนนี้มันไม่โปร่งเท่า ป้าก็นะคะ ขอคิดว่าตัว โฟร์ ยู ทู เนี่ย อันนี้คิดด้วยความรู้สึกนะ ไม่ต้องเอาเป็นเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นความรู้สึก คือจะเอาเป็นตัวนี้อย่างเดียวมันไม่ได้หรอกเนาะ เพราะว่าตอนซับมาเรามีความรู้สึกว่าอะไรมันซับแล้วมันดูดน้ำมันขึ้นได้มากกว่ากัน คือข้างไหนมันดูดได้มากกว่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ ขออนุญาต โฟร์ ยู ทู มีความรู้สึกว่าคุมมันกว่านิดหนึ่งนะคะ นิดนึง อย่างไม่ได้มีนัยยะอะไร เพราะว่าจากผลตัวนี้มันก็ไม่ไม่ได้แบบ เออเห็นได้อย่างชัดว่าแบบคุมได้อย่างมากมาย แต่มีความรู้สึกว่าน้ำมันฝั่งนี้มันมันน้อยกว่านะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกตอนซับกระดาษเด้อนะคะซับหน้า เพราะฉะนั้นนะคะก็แล้วแต่คนชอบก็ไปเลือกกันดูนะคะว่าเออถ้าเป็นแบบผิวหน้าตัวเองอ่ะจะชอบประมาณไหนนะคะ ในส่วนของป้าป้าก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น แต่ถ้าตอนนี้จะให้เลือกหยิบนะคะ เนื่องจากมันเป็นหน้าร้อนนะคะ แล้วก็เหงื่อหรือว่าแบบความมันออกค่อนข้างเยอะเลย ป้าก็จะเลือกตัวนี้นะคะ คือ โฟร์ ยู ทู นะจ๊ะ ส่วนตัวนี้ก็ยังเป็นลูกรักหยิบจับได้ง่ายอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้ในการเปรียบเทียบนะคะ ซึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับผิวหน้าของใครของมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไปลองในส่วนของตัวเองได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ป้าก็ขออนุญาตฝาก ช่องป้าด้วยนะนะคะ ใครชอบการรีวิวสไตล์นี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันไว้เลยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เสียงแบบเสียงสองไปไหน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ